พบกันในชั่วโมงที่ 5 กับครูก้อยแล้วนะคะ ในคลิปนี้นะคะมาฝึกอ่านกับครูก้อยต่อนะพยัญชนะที่เราจะเรียนรู้ฝึกกันอ่านออกเสียงให้ถูกต้องกันในวันนี้ก็จะมีนะคะ9ตัวก็คือตัวพยัญชนะตัวแรกคือผอพึ่งฝอฝาพอพานฟอฟันพอสำเภามอม้ายอยักษ์รอเรือแล้วก็ลอลิงนะคะเดี๋ยวเรามาอ่านออกเสียงให้ถูกต้องไปพร้อมกับครูก้อยค่ะผอพึ่งอ่านว่าผอผอพึ่งอ่านว่าผอ ผอพึ่งอ่านว่าผอ ตัวต่อมาฝอฝาอ่านว่าฝอ ฝอฝาอ่านว่าฝอ ฝอฝา อ่านว่าฝอ ตัวที่สาม พอพานอ่านว่าพอ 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 ตัวต่อมาค่ะ ฟอฟันอ่านว่าฟอ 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 ตัวต่อมานะคะ พอสำเภาอ่านว่าพอ พอสำเภาอ่านว่าพอ พอสำเภาอ่านว่าพอพยัญชนะตัวพอสำเภากับพอพานจะอ่านออกเสียงเหมือนกันคือออกเสียงว่าพอนะคะแต่เขียนไม่เหมือนกันแต่ออกเสียงเหมือนกันเนาะนะคะอ่ะตัวต่อมาค่ะมอม้าอ่านว่ามอ มอม้าอ่านว่ามอ มอม้าอ่านว่ามอ ตัวต่อมายอยักษ์อ่านว่ายอ ยอยักษ์อ่านว่ายอ ยอยักษ์อ่านว่ายอ ต่อมา ตัวนี้กระดกลิ้นด้วยนะรอเรืออ่านว่า รอ รอเรืออ่านว่า รอ รอเรืออ่านว่า รอ ตัวต่อมาตัวสุดท้ายลอลิงอ่านว่าลอ ตัวนี้ไม่ต้องกระดกลิ้นนะคะลอลิงอ่านว่าลอ ลอลิงอ่านว่าลอ เก้าตัวนี้อ่านออกเสียงให้ถูกต้องตามเสียงครูก้อยนะอ่ะตัวแรกมาเริ่มกันเลยค่ะตัวแรกนะอ้าวพอพึ่งอ่านว่า ผอ ฝอฝาอ่านว่า ฝอ พอพานอ่านว่า พอ ฟอฟันอ่านว่า ฟอ พอสำเภาอ่านว่า พอ มอม้าอ่านว่า มอ ยอยักษ์อ่านว่า ยอ รอเรืออ่านว่า รอ ลอลิงอ่านว่า ลอ ต่อไปครูก้อยจะขึ้นภาพเป็นบัตรอักษรเช่นเคยเลยนะ แล้วเดี๋ยวจะมีตัว อักษรตัวก่อนหน้านี้ที่เราเคยเรียนมาแล้วมาให้ทบทวนด้วยนะคะ
นี่มันทางของพี่ชัดๆ
พร้อมนะ 1 2 3 ไป
ไม่ขนามือพี่เลย <laughs>
ใครตอบได้ถูกหมดทุกคนใครตอบถูกหมดทุกตัวยกมือขึ้นนะครูก้อยว่า เนี่ยลูกศิษย์ครูก้อยนะจะต้องโหเก่งกันทุกคนแน่เลยต้องตอบถูกกันหมดทุกคนแน่เลยนะแต่ถ้าใครยังไม่แม่นยำไม่เป็นไรอย่าเพิ่งท้อนะค่อยๆฝึกค่อยๆฝึกกันนะคะเราก็ อาจจะต้องหาคนช่วยอะค่ะเช่นหาเพื่อนหาใครที่เราสนิทอะให้เขามาช่วยแล้วก็อาจลองเขียนดูแล้วให้ดูหรือว่าเวลาเราไปตามที่ต่างๆเนาะเห็นป้ายต่างๆตรงนู้นตรงนี้เราก็อาจจะเล่นกับตัวเองก็ได้ว่าตัวนี้อ่านออกเสียงว่าตัวนี้ออกเสียงว่าตัวนี้ออกเสียงว่าอย่างเงี้ยฝึกคือฝึกได้ทุกที่เลยฝึกได้ทุกที่เลยนะคะยังไม่ต้องไปเขียนมันหรอกอย่าเพิ่งเขียนนะเอาแค่เห็นตัวแล้วรู้ว่าพยัญชนะตัวเหล่านั้นออกเสียงว่าอย่างไรขั้นต้นเอาแค่นี้ก่อนนะอย่าเพิ่งใจร้อนนะพยัญชนะเนี่ยกับสระมันเป็นเรื่องที่ต้องอาศัยความจำดังนั้นเราต้องหมั่นฝึกฝนตัวเองบ่อยๆอันนี้ต้องแนะนำเลยนะต้องฝึกกันบ่อยๆอ่ะทบทวนบ่อยๆไม่งั้นเดี๋ยวมันลืม ของอย่างเงี้ยอะไรที่มันเป็นเรื่องความจำอ่ะมันจำแล้วมันลืมได้อ่ะนะมันไม่ใช่เรื่องของทักษะถ้าเป็นการผันเสียงอย่างเงี้ยการแจกลูกสะกดคำอันนั้นน่ะเป็นเรื่องทักษะถ้าได้แล้วมันจะอยู่ในจิตเลยแต่ถ้าเป็นพยัญชนะสระเนี่ยมันต้องจำอ่ะต้องจำดังนั้นพออะไรที่มันเป็นเรื่องความจำอ่ะเราต้องหมั่นทบทวนตัวเองเนาะนะคะดังนั้นอย่าลืมนะทำกันบ้านนะฝึกฝนตัวเองให้มากๆนะแล้วเดี๋ยวลำดับถัดไปในคลิปต่อไปนะคะคลิปต่อไปจะเป็น พยัญชนะจะเหลืออีกแค่8ตัวเท่านั้นนะคะก็จะครบ44ตัวนะเราก็มารอฝึกกับคลิปครูก้อยนะคะให้เกิดความแม่นยำในการอ่านออกเสียงพยัญชนะให้ถูกต้องกันมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วพบกับครูก้อยในคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ
รับชมจบแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นวิทยาทานทางการศึกษา และอย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดโอกาสสำคัญ ที่จะทำให้เด็กๆของเราอ่านออกเขียนได้กันนะคะ